สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับรายการของโคตรดีกันอีกครั้งนะครับก็ห่างหายกันไปนานเลยนะครับ สองสาม อาทิตย์ที่ผ่านมาผมขออภัยเลยจริงๆคือแน่นอนว่าต้องบอกเลยว่าคลิปเนี่ยที่ไม่ได้ on เนี่ย burnout นะครับหรืออาการหมดไฟนั่นเองคือช่วงนี้ก็มันเป็นช่วงสิ้นเทอมมหาลัยด้วยซึ่งผมก็นั่นแหละนะครับทำงานมหาลัยในระดับหนึ่งซึ่งเอาจริงก็พอมีเวลาว่างทำงานแต่โดยส่วนตัวคือเรื่อง burnout นะครับคือมันมีฟุตมีรายการอะไรที่มันเอาไปลงได้แหละแต่แบบก็รู้สึกว่าอยากให้งานมันคุณภาพหน่อยคือมันลงได้อะแต่ก็แบบนะมีบางคนที่ก็อดใจรอที่จะเห็นการรีวิวที่มันน่าสนใจก็นั่นแหละครับก็โอเคนั่นแหละก็เลยอยากจะมาขอโทษขออภัยที่อาจจะลงช้าไปบ้างก็นั่นแหละครับอนาคตก็น่าจะมีอีกแหละอาการ burnout นะครับเพราะว่าเรียนมหาลัยก็มันก็หนักหน่วงแต่ก็นั่นแหละขอบอกไว้ก่อนเลยว่าถ้าสัปดาห์ไหนหายไปก็นั่นแหละครับคือไม่ใช่ว่าเลิกหรืออะไรก็คือขอเวลาพักสักเดียวนึงเออจะกลับมาให้มันดีเหมือนเดิมนะครับก็ประมาณนั้นแหละอืมในวันนี้เนี่ยก็เลยจะมารีวิวกับหนังสือการ์ตูนนะครับที่ผมชื่นชอบมากแต่ก็พูดเลยว่าเสียใจนะครับเสียใจมากคือต้องบอกว่าการ์ตูนเรื่องนี้โดนตัดจบในไทยนะครับซึ่งก็มีจำนวนเล่มจำกัดซึ่งเอาจริงในญี่ปุ่นเนี่ยหรือทางฝั่งต่างประเทศเนี่ยมันมีเล่มจบแล้วนะครับเล่มเท่าไหร่ไม่รู้นะแต่ในไทยเนี่ยเขาตัดจบเล่มที่สามสิบแปดนะครับซึ่งผมก็เพิ่งรู้เพราะว่าล่าสุดเนี่ยทางค่ายเขาเพิ่งจัดโปรโมชั่นหนังสือบาบาซึ่งผมเพิ่งเห็นหนังสือการ์ตูนเล่มเนี้ยเขาจัดโปรซึ่งเขาบอกเล่มหนึ่ง สามสิบแปดแล้วเขียนว่าจบนะครับแปลว่าสำนักพิมพ์เขาเลิกตีพิมพ์นั่นเองซึ่งก็พอรับได้นะครับเพราะเนื้อหาต่อไปเนี่ยมันอาจจะไม่สนุกเหมือนเดิมแหละก็พอเข้าใจเขาได้ก็วันนี้ก็เลยจะมารีวิวหนังสือการ์ตูนเรื่องนี้ครับผม Baby Step นะครับก็เป็นการ์ตูนอีกเรื่องนึงที่น่าจะมีคนมีโอกาสได้ดูอนิเมะกันมั่งหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่การ์ตูนเรื่องนี้มีอนิเมะสองซีซั่นนะครับก็ใครที่อยากจะลองหาดูหาอ่านก็ลองไปหาหาดูแล้วกันผมไม่รู้มีช่องทางไหนบ้างนะครับคือเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ผมเคยดูอนิเมะมันผ่านแล้วก็เออพยายามเก็บซึ่งตอนผมเก็บเดี๋ยวผมก็พูดเลยว่าโหเก็บอย่างยากลำบากผมไม่ได้ซื้อแพ็คชุดไม่ได้ซื้อหลายๆเล่มในเน็ตเพราะว่าผมซื้อทีละเล่มไปร้านหนังสือนะครับก็ทยอยทยอยซื้อซื้อพร้อมกับซีคิดอะผมจำได้เลยนะสมัยก่อนน่าคิดถึงน่าคิดถึงนะครับก็ซื้อมาแบบเรื่อยๆทีละเล่มสองเล่มสามเล่มนะครับซื้อมาทยอยมาจนเนี่ยเป็นหนังสือการ์ตูนที่ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นเยอะที่สุดในชั้นหนังสือแล้วกันนะครับมีจำนวนสามสิบแปดเล่มเนาะอันนี้เล่มสามสิบแปดนะครับเนี่ยทั้งหมดอยู่ตรงด้านหลังตรงนี้ครับเห็นไหมผมไม่อยากเอาออกมาหมดเพราะว่าเคยเอาจริงเคยรีวิวไปแล้วนะครับตอนที่ผมยังไม่รู้ว่าเรื่องนี้โดนตัดจบแต่พอรู้ว่าตัดจบผมก็เลยว่าเอออัดใหม่ดีกว่าเรามาเล่าความรู้สึกใหม่ๆดีกว่าเนาะก็นั่นแหละเคยทำแล้วมันล้นมันไม่ไหวมันใหญ่เกินนะครับก็เลยคิดว่าเออเอามาแค่สองเล่มให้ดูคร่าวๆพอนั่นแหละก็ให้มันอยู่เป็น background หลังไปนะครับเรื่องนี้นะครับก็เขียนโดยฮิคารุคาซุกินะครับผมแล้วก็ลิขสิทธิ์โดยวิบูลย์กิจเนาะราคาเนี่ยก็มีถึงห้าสิบบาทนะครับในเล่มสุดท้ายเนี่ยราคาพุ่งมาเก้าสิบบาทแล้วเอาวิบูลย์กิจนะครับช่วงที่ผ่านมาก็ขึ้นราคาหนังสือเนี่ยเยอะมากนะครับมีเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า แปดสิบ เก้าสิบนะครับเด้งขึ้นมาเรื่อยๆก็นั่นแหละนะครับรับได้ไหมก็ไม่รู้นะครับก็หลังๆก็ซื้อบ้างไม่ซื้อบ้างแต่ยังซื้อโตเกียวรีเวนเจอร์อยู่นะครับก็นั่นแหละนะครับเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นการ์ตูนสไตล์กีฬาอย่างที่เห็นนะครับเป็นการ์ตูนเกี่ยวกับเทนนิสใครที่ นะครับดูการ์ตูนเทนนิสผมมามีปมกับการ์ตูนเทนนิสนะก็คือนั่นแหละ Prince of Tennis นั่นแหละมันเป็นการ์ตูนเรื่องนึงที่ผมไม่ชอบดูอะในตอนแบบสมัยก่อนเนาะมันเคยฉายตาม เอ็ม คอท หรือ Modern Nine การ์ตูนนั่นแหละซึ่งเอาละเรามาเข้าในเรื่องย่อแล้วกันนะครับทุกคนจะได้เข้าใจไปพร้อมกันเนาะในเรื่องย่อเนี่ยด้านหลังไม่มีนะครับผมจะเล่าจากที่ผมจำได้คร่าวๆแล้วกันเนาะซึ่งตัวละครเอกของเรื่องนะครับก็คือเออิจิโร่ครับหรือขอเรียกว่าเอจังเนาะก็คือตัวละครผู้ชายตัวนี้ครับผมเขียวหงอนไก่เห็นไหมตอนหลังในเรื่องก็จะเรียกว่าเอจังแบบง่ายๆเนาะซึ่งชื่อเล่นเอจังนี้ไม่ใช่แบบว่ามาเพราะว่าชื่อย่อมาจากเอจิโร่นะแต่เอจังเพราะว่าเขาเป็นเด็กเรียนดีที่เรียนได้เอตลอดครับคือในช่วงแรกของเรื่องนะครับจะเล่าถึงตัวเอจิโร่เนี่ยที่เป็นทั้งเด็กเรียนดีสมุดจดที่จดได้ดีมากๆบ้าๆเป็นเด็กตั้งใจเรียนนะครับทำงานตั้งใจตลอดแต่ตัวเขาเนี่ยเหมือนใช้ชีวิตตามครรลองหรือตามฐานมากเกินไปใช้ชีวิตแบบกำหนดเวลาตัวเองชัดเจนมีการไปเรียนออกกำลังกายตั้งเวลาเหมือนคนแก่นะครับซึ่งตัวเขาเนี่ยเหมือนเป็นคนไร้ความฝันเลยก็ว่าได้จนมาวันหนึ่งนะครับดันได้ไปเกี่ยวข้องกับกีฬาเทนนิสหรือเกี่ยวข้องกับคนที่อยู่ในวงการเทนนิสอย่างตัวนัตสึนะครับหรือตัวผู้หญิงในเรื่องนั่นเองนะครับเขาเรียกว่านัทจังแล้วกันเนาะง่ายๆนะครับในเรื่องเขาเรียกว่านัทจังซึ่งผมก็ชอบเรียกอย่างนั้นซึ่งตัวนัทจังเนี่ยนะครับเขาก็เป็นสาวแก่นแก้วที่แบบอืมเรียกว่าแก่นได้ไหมเป็นแนวร่าเริงแล้วกันนะซึ่งตัวเอจังกับนัทจังเนี่ยนะครับก็ได้มีโอกาสได้พบเจอกันเนาะแล้วตัวเอจังเนี่ยนะครับก็เริ่มได้เข้าสู่วงการเทนนิสนะครับจากที่ตอนแรกเนี่ยเล่นเพื่อออกกำลังกายตอนหลังก็กลายเป็นเริ่มติดพันกับมันนะครับอะไรประมาณนั้นก็นั่นแหละในเรื่องก็จะคร่าวๆประมาณนี้ทำไมถึงบอกว่าตัวละครน่าสนใจนะครับอย่างแรกเอาตัวละครพระเอกก่อนอย่างเอจังเนี่ยมันเป็นตัวละครที่เราจะไม่ค่อยเคยเห็นในการ์ตูนกีฬาคือตัวละครที่มีระเบียบวินัยมีความแบบวิเคราะห์แยกแยะคือเราจะเห็นตัวละครส่วนใหญ่แบบเรียกว่าแนวสัญชาตญาณแล้วกันนะครับคือการแบบสู้ไปเรื่อยๆฝึกไปเรื่อยๆเพื่อจดจำได้แต่เอจังเนี่ยมันจะเป็นแนวสายวิเคราะห์มันเลยเป็นครั้งแรกที่เราเคยเจอตัวละครแบบนี้หรือเรียกว่าผมแหละเจอตัวละครแบบนี้เป็นครั้งแรกมีวินัยในการฝึกซ้อมแล้วก็ฝึกวิเคราะห์ตลอดเวลานะครับแล้วในเรื่องเนี่ยเวลาเขาแข่งเทนนิสเนี่ยเขาจะมีการพกสมุดจดในการวิเคราะห์อีกฝ่ายไปด้วยแถมในเรื่องเนี่ยบางครั้งมันแบบเนี่ยแม่งกำลังแข่งอยู่แล้วมีช่วงพักเบรกอ่ะอุ้ยนั่งจดวิเคราะห์แล้วก็เล่านะมันเหมือนเอาง่ายๆหรือเรียกได้ว่าแบบเหมือนเอาคือถ่ายทอดสดเทนนิสเวอร์ชันคนพากย์ละเอียดแม่งมาอยู่ในการ์ตูนอ่ะมันคืออย่างนั้นอ่ะเล่าว่าการตีลูก stroke เป็นยังไงแล้วแบบวาดสมุดสเก็ตแบบสเก็ตมีการแบบว่าตีท่าไหนอะไรอยู่อย่างเงี้ยแบบมันแบบละเอียดยิบนะครับซึ่งนั่นแหละอาจจะบอกน้องๆว่าใครที่ไม่ชอบอ่านอะไรเยอะๆเนี่ยนะครับอาจจะเบื่อผมก็ไม่ชอบซึ่งผมดูภาพผ่านๆแต่มันสนุกก็ยอมรับว่ามันสนุกนะครับมีความดุเดือดอะไรอย่างนี้แบบโอ้ยมันมากนั่นแหละผมเลยชอบตัวละครนะครับชอบตัวละครแล้วก็เนื้อเรื่องความรักก็อุ้ยหวานมากผมให้คำว่าหวานมากเลยนะแบบมันให้แบบอุ้ยเออมันน่ารักอะมันมีความช่วงน่ารักช่วงอะไรที่แบบผมว่ามันใช้ได้นะครับนั่นแหละมันเป็นองค์ประกอบที่ผมชอบเลยตัวละครตัวเอกที่มีความแปลกใหม่แล้วก็มีเรื่องของความโรแมนติกที่ผมชื่นชอบและยังแบบเขียนออกมาได้กลมกล่อมด้วยนะครับก็ตามหลักเนี่ยถ้าเป็นไอ้ครั้งก่อนที่ผมเคยอ่านนะครับผมก็จะชมดีมากเลยแต่ในครั้งนี้เรามาพูดถึงข้อเสียกันนะครับซึ่งข้อเสียเนี่ยไม่ได้มีในเล่มหนึ่งถึงสามสิบแปดเลยนะครับแต่ไปมีหลังจากเล่มสามสิบแปดนี่แหละหลังจากช่วงเล่มสามสิบแปดขึ้นไปเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันจบที่เล่มเท่าไหร่นะแต่มันมีจบซึ่งผมก็ลองไปหาอ่านดูนะครับในต่างประเทศก็ได้ข้อสรุปมาว่ามันเป็นช่วงที่น่าเบื่อมากนะครับการแข่งขัน ที่ไม่ดูเดือดเหมือนแต่ก่อนการเขียนที่เรารู้สึกว่ามันไปไกลเกินนะครับในช่วงเนื้อเรื่องช่วงในเล่มหนึ่งสามสิบแปดเนี่ยจะเป็นการแข่งในประเทศซึ่งมันก็มีการแข่งเยาวชนการแข่งระดับจังหวัดบ้าๆซึ่งผมคิดว่านั่นแหละช่วงวัยรุ่นมันคือช่วงความสนุกที่เรารู้สึกว่าอืมมันเล่าออกมาแล้วมันสนุกเพราะว่าพอไปเล่าแบบช่วงอนาคตในแบบช่วงของแบบว่าเออไปแข่งอย่างงู้นอย่างนี้มันมีความไม่ค่อยจะน่าสนใจสักเท่าไหร่พูดอย่างนี้แล้วกันแล้วโดยส่วนตัวรู้สึกว่าอยากให้เล่าเรื่องความรักมากกว่านี้เหมือนกันตอนหลังจากเล่มสามสิบแปดเนี่ยนะครับที่ผมลองไปหาอ่านดูเรื่องความรักมันเริ่ม soft คือในช่วงเล่มหนึ่งสามสิบแปดเนี่ยมันจะแบบมีความแบบนั่นแหละมันมีความ fresh ของมันอะความรักแบบสดใส puppy love นะครับประมาณนั้นซึ่งโดยส่วนตัวผมเลยรู้สึกว่าเออมันอ่านแล้วมันสนุกกว่าก็ใจนึงเสียใจนะครับที่สำนักพิมพ์ไม่ตีพิมพ์ต่อแต่อีกใจนึงก็รู้สึกว่าหลังจบเล่มสามสิบแปดอ่ะคุ้มแล้วบอกลงว่าเล่มหนึ่งสามสิบแปดมันมากนะครับแล้วยิ่งช่วงเล่มประมาณเนี่ยสามหกสามเจ็ดสามแปดเนี่ยมันมากๆนะครับมันสุดๆเลยอันนี้ผมพูดตามตรงมันเป็นช่วงที่ตึงเครียดมันเป็นแบบโอ้ยเขาเล่าอธิบายได้ดีอะแต่แบบพอเป็นเล่มหลังจากนั้นเออไม่ไหวนะครับหน่อยก็เป็นอีกเรื่องนึงที่จบแล้วน่าเสียใจแต่ก็ในช่วงเล่มหนึ่งสามสิบแปดผมอ่านมาหลายรอบมากนะครับอ่านมาประมาณ ห้าหก ครั้งได้แล้วอ่านวนนะครับซึ่งผมรู้สึกว่ามันสนุกดีก็เลยอยากแนะนำสุดท้ายก็นั่นแหละมันมี flash sale ขายด้วยอะไรด้วยผมก็คิดว่าเหมาะสำหรับคนที่อยากลองอ่านเนาะเป็นการ์ตูนกีฬาอีกเรื่องนึงที่ผมพูดเลยว่ามันดีนะครับมันดีมันใช้ได้ตัวละครมีเอกลักษณ์มีความน่าสนใจผมว่าตัวละครจำไม่ยากด้วยเพราะเป็นเรื่องที่แบบการแข่งขันส่วนใหญ่จะเป็นการแข่งเดี่ยวนะครับซึ่งเราเคยเห็นเทนนิสเนี่ยก็จะมีการแข่งเป็นทีมมีแบบมีชมรมมีอะไรแต่ตัวละครในเรื่องเนี่ยก็จะเล่าหลักๆที่เอจังแข่งกับคนนู้นคนนี้ซึ่งเราจะจับคู่แข่งได้ง่ายนะครับไม่ต้องมาจำเป็นทีมหรือต้องเชียร์ตัวละครอื่นเยอะแยะมากขึ้นผมว่าดีนะครับการเขียนพล็อตหลักเป็นแค่ตัวละครเดียวไม่ต้องมาแบบว่าวัดตัวละครเสริมแบบเป็นเพื่อนพระเอกอะไรมากขนาดนั้นเป็นแบบเออเป็นตัวรองที่แบบมา support พระเอกซึ่งมันก็ทำให้เราไม่ต้องมานั่งจำเยอะแยะผมก็ยังนับว่าเรื่องนี้เป็นการ์ตูนขึ้นหิ้งในใจผมเสมอนะครับก็นั่นแหละก็เป็นการ์ตูนเรื่องนึงที่บอกเลยว่าน่าจะเป็น top one ในใจมานานมากนะครับก็เลยอยากแนะนำเนาะเป็นเรื่องที่นานมากแล้วที่ไม่ได้แนะนำก็รู้สึกว่าโอ้อยากให้ลองหาอ่านดูแถมมี flash sale ด้วยแถมแบบแพ็คชุดจบราคาไม่ได้แรงมั้งถ้าจะไม่ผิดนะลองไปหาอ่านได้เนาะเรื่องนี้ชอบส่วนตัวนะครับอันนี้พูดตรงๆเลยก็วันนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะก็ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยเนาะนะครับก็ในอนาคตถ้ามีอาการ burnout อีกมีอะไรอีกก็นั่นแหละนะครับอดทนกันหน่อยเนาะอืมผมก็อยากทำคลิปออกมาดีๆนะครับก็เลยพยายามที่จะคัดกรองตัวเองในระดับหนึ่งรอให้แบบมีแรงใจก่อนเนอะค่อยมาทำงานเนาะก็ประมาณนั้นนะครับก็ยังไงก็อย่าลืมฝากติชมด้วยอะไรด้วยนะครับใครอยากให้ทำอะไรอยากให้รีวิวอะไรเนี่ยก็บอกมาได้เนาะลองแนะนำอะไรใหม่ๆดูนะครับเอาจริงช่วงนี้ผมก็คิดว่าอยากลองทำอะไรใหม่ๆดูมีใครอยากแนะนำอะไรก็ลงมาได้เนาะโอเคก็ประมาณนี้นะครับก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องให้ด้วยครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับ